นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ คุณชาดก ชาดกว่าด้วยมิตรธรรม ครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันมหาวิหาร ราษฎรใกล้ไกลล้วนศรัทธาในพุทธศาสนาหลั่งไหลกันมาฟังธรรมเจริญภาวนาอยู่มิว่างเว้น พระเทวีทั้ง500นางของพระเจ้ากรุงโกศลเองก็เช่นกัน แม้จะไม่สามารถออกมานั่งฟังธรรมอย่างคนอื่นๆได้ แต่ก็ได้นิมนต์พระเถระอานนท์ไปเทศนาธรรมถึงในวัง เมื่อพระเทวีฟังธรรมจากพระอานนท์จบแล้วก็เกิดความเลื่อมใส ถวายผ้าสาดกที่ได้รับมาจากพระเจ้าโกศลคนละผืน รวมทั้งหมด500ผืน พระอานนท์ก็รับไว้แล้วนำมาให้ต่อกับภิกษุองค์อื่นๆที่ขาดแคลนจีวรนุ่งห่ม รุ่งเช้าเมื่อพระเจ้าโกศลเห็นพระเทวีแต่งผ้าสาดกเก่าๆออกมาปรนนิบัติก็แปลกใจ
เราให้ผ้าสาดกราคาตั้งพันแก่พวกเจ้า เพราะเหตุไรพวกเจ้าจึงไม่ห่มผ้าเหล่านั้นมา
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท พวกหม่อมฉันได้ถวายผ้าเหล่านั้นแก่พระเถระเสียแล้วเพคะ
พวกเจ้าถวายให้ทั้ง500ผืนเลยหรือ
เพคะ
แล้วพระอานนท์ก็รับผ้าทั้งหมดไว้อย่างนั้นหรือ
เพคะ
พระอานนท์เถระจะคิดการค้าผ้าหรืออย่างไร ถึงทรงรับผ้าไว้มากมายขนาดนั้น ในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุมีจีวรเพียง3ผืนเท่านั้น
พระเจ้าโกศลเมื่อทรงเสวยพระกยาหารเช้าเสร็จแล้ว จึงเสด็จไปพระวิหาร เสด็จไปยังที่อยู่ของพระเถระ ทรงนมัสการถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
พระคุณเจ้า พวกหญิงในเรือนของข้าพเจ้ายังฟังธรรมหรือเรียนธรรมะในสำนักของท่านอยู่หรือไม่
ยังฟังธรรมหรือเรียนธรรมอยู่ พวกหญิงเหล่านั้นน่ะเรียนสิ่งที่ควรเรียน ฟังสิ่งที่ควรฟัง
ถวายพระพรพระคุณเจ้า พวกเธอฟังธรรมเท่านั้น หรือถวายผ้านุ่งผ้าห่มแก่พระคุณเจ้าด้วย
ขอถวายพระพร วันเนี้ยพวกหญิงเหล่านั้นได้ถวายผ้าสาดก ราคา 1,000 ประมาณ500 ผืน
แล้วพระคุณเจ้ารับไว้กระนั้นหรือ
ขอถวายพระพร อาตมารับไว้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตจีวร3 ผืนเท่านั้น แก่ภิกษุรูปหนึ่ง โดยหลักการสำหรับใช้ แต่ไม่ได้ทรงห้ามการรับ เพราะฉะนั้นอาตมารับผ้านั้นไว้ ก็เพื่อถวายแก่ภิกษุซึ่งมีจีวรเก่ารูปอื่น
จากนั้นพระอานนท์ก็ทรงอธิบายขั้นตอนการใช้ประโยชน์จากผ้าที่ได้รับมาจากการถวายของพุทธศาสนิกชน ว่าเมื่อได้รับจีวรใหม่แล้ว จีวรผืนเก่าก็ทำเป็นผ้าห่ม ผ้าห่มผืนเก่าก็ทำเป็นผ้านุ่ง ผ้านุ่งผืนเก่าก็ทำเป็นผ้าปูนอน ผ้าปูนอนผืนเก่าก็ทำเป็นผ้าปูพื้น ผ้าปูพื้นผืนเก่าก็ทำเป็นผ้าเช็ดเท้า ส่วนผ้าเช็ดเท้าผืนเก่าก็นำไปผสมกับดินเหนียวฉาบทาที่เสนาสนะ
ขอถวายพระพร ธรรมดาของที่ถวายด้วยศรัทธาจะทำให้เสียไปไม่ควร ผ้าที่ถวายอาตมาก็มิได้เสียหาย ย่อมเป็นของใช้สอยทั้งนั้น
พระเจ้าโกศลเมื่อได้ฟังคำตอบจากพระเถระก็ทรงชื่นชมโสมนัสยิ่งนัก รับสั่งให้จ่ายผ้าอีก500ผืนที่เก็บไว้ในพระตำหนักมาถวายพระอานนท์ พระอานนท์เถระได้ถวายผ้า500ผืนที่ได้ครั้งหลังทั้งหมดแก่ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งที่เป็นผู้มีอุปการะกวาดบริเวณสถานที่เข้าไปตั้งน้ำใช้น้ำฉันถวายไม้สีฟันน้ำล้างหน้าและน้ำสงชำระล้างวัจกุฎีจัดเรือนไฟและเสนาสนะนวดมือนวดเท้านวดหลังแม้ภิกษุรูปนั้นก็ได้แบ่งผ้าเหล่านั้นทั้งหมดถวายแก่ภิกษุผู้ร่วมอุปัชฌาย์ของตน ภิกษุทั้งหลายผู้ได้ผ้าสาดกเหล่านั้นทั้งสิ้นก็ตัดย้อมแล้วนุ่งและห่มผ้ากาสายะอันมีสีดุจดอกกันนิกาพากันไปเข้าเฝ้าพระศาสดา ภิกษุรูปหนึ่งที่เป็นอุปัชฌายะของภิกษุหนุ่มได้ทูลองค์พระศาสดาถึงที่มาของผ้าว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเถระผู้เป็นธรรมพนทาคาลิก อุปัชฌายะของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ผ้าสาดก500 ผืนราคา 1,000 แก่ภิกษุรูปเดียวเท่านั้น แต่ภิกษุหนุ่มรูปนั้นได้แบ่งผ้าที่ตนได้ให้แก่พวกข้าพระองค์ พระเจ้าค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานนท์ไม่ได้ให้แก่ภิกษุเพราะเห็นแก่หน้า แต่ว่าภิกษุหนุ่มรูปนั้นมีอุปการะแก่เธอมาก เพราะฉะนั้นเธอคิดเห็นด้วยอำนาจอุปการะของผู้อุปการะแก่ตนว่า ขึ้นชื่อว่าผู้มีอุปการะ เราควรทำอุปการะตอบด้วยอำนาจคุณและด้วยอำนาจการกระทำอันเหมาะสม จึงได้ให้ด้วยความกตัญญูกตเวทีด้วยประการฉะนี้ อันที่จริงบัณฑิตแต่ก่อนก็ยังทำอุปการะตอบแก่ผู้มีอุปการะแก่ตนเหมือนกัน เมื่อภิกษุเหล่านั้นทูลอาราธนา พระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า กาลครั้งหนึ่ง มีราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งกับตัวเมียคู่ครอง เมื่อถึงเวลาออกหากิน ราชสีห์ตัวนี้มักจะยืนอยู่บนยอดเขา มองลงมาดูสัตว์น้อยใหญ่ที่มาหากินอยู่ข้างสระใหญ่ข้างล่างเสมอ เพื่อเล็งหาเหยื่อที่เป็นเป้าหมาย มองลงมาจากยอดเขานั้นจะมองเห็นสระใหญ่แห่งหนึ่ง ที่มีดินดอนที่เกิดจากตะกอนตมอยู่ดอนหนึ่ง เมื่อดินดอนแห้งจะมีหญ้าอ่อนขึ้น เป็นที่หากินของกระต่าย กวางและสุนัขจิ้งจอกเสมอ และสัตว์เหล่านี้ก็มักจะกลายเป็นเหยื่อของราชสีห์ทุกครั้งไป
ไหนดูสิ วันนี้อาหารของเราจะเป็นเนื้ออะไรนะ โอ้โห มื้อนี้เป็นเนื้อกวางหรือเนี่ย อือหือกำลังเล็มหญ้าอย่างอร็ดอร่อยเชียวนะ กินเข้าไปเลย เดี๋ยวก็จะไม่ได้กินแล้วล่ะ <laughs> รีบลงไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะอิ่มซะก่อน
ราชสีห์เห็นกวางก็หมายจะกินให้ได้ จึงกระโดดจากเขาวิ่งตรงมาที่กวาง แต่กวางได้ยินเสียงก่อนจึงวิ่งหนีไปได้หวุดหวิด
นั่นเสียงวิ่งของราชสีห์นี่นา ชัดเจนเลยเสียงฝีเท้าอย่างเนี้ย เผ่นดีกว่าเรา
ราชสีห์วิ่งมาด้วยความเร็ว หยุดไม่ทันเลยตกลงไปในบ่อตม ขึ้นมาไม่ได้ ยืนอดอาหารอยู่อย่างนั้นถึง7 วัน
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 ไม่น่าวิ่งมาเร็วขนาดนี้เลยเรา โอ้ย หิวจัง ป่านนี้น้องยาหยีของเราคงหิวแย่แล้วโธ่
ในวันที่7ได้มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมาหากินใกล้บ่อตม พอเห็นราชสีห์เข้าก็ตกใจกลัวจะวิ่งหนี แต่ราชสีห์เห็นก็เรียกให้ช่วยเหลือ
เฮ้ย นั่นราชสีห์นี่นา หนีดีกว่าเรา
หยุดก่อน อย่าเพิ่งไป ช่วยเราด้วย
ช่วยอะไร ถ้าเราช่วยท่านออกมาได้เมื่อไหร่ ท่านก็คงกินเราเมื่อนั้นนะสิ
โธ่ เราไม่ทำอย่างนั้นหรอก ถ้าท่านช่วยเราได้ ท่านก็เป็นผู้มีพระคุณกับเรา แล้วเราจะกินท่านได้อย่างไรเล่า
สุนัขจิ้งจอกได้ฟังราชสีห์พูดอย่างนั้น ก็ตกลงช่วยด้วยการตะกุยเลนรอบเท้าทั้งสี่ทำให้เป็นรางให้น้ำไหลเข้าไป พอน้ำไหลเข้าไปทำให้เลนอ่อน มันจึงเข้าไปช่วยดุนท้องราชสีห์ให้ขึ้นมาได้
ฮึบ เอ้ยขุดขุดเฮ้ยขุด โอ้ยหิวก็หิวแทบไม่มีแรงเลยนะเนี่ย
ราชสีห์กระโดดขึ้นจากลมได้ก็ลงไปอาบน้ำในสระ
ขอบใจท่านมาก เราขอชำระล้างเนื้อตัวก่อนเถิด แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารมาให้ท่านเอง
เมื่ออาบน้ำเสร็จ ราชสีห์ก็ขึ้นมาล่าควายป่าได้ตัวหนึ่ง จากนั้นก็คาบเนื้อนั้นมาให้สุนัขจิ้งจอก
กินเนื้อนี่สิสหาย ท่านคงเหนื่อยและหิวจากการช่วยเราเมื่อตะกี้ กินซะสิ เนื้อควายป่าเนี่ยหวานมากเลยนะ ท่านกินให้อิ่มก่อนเถิด หากเหลือแล้วเราค่อยทานก็ได้
ขอบใจท่านมากนะ ถ้าอย่างนั้นเราขอเนื้อก้อนนี้ละกันนะ ภรรยากำลังรออาหารจากพวกเราอยู่ ที่เหลือนี้ท่านก็ทานไปเถอะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปพบภรรยาของท่านก่อนเถิด เราเองเนี่ยก็จะเอาเนื้อนี่ไปให้ภรรยาของเราเช่นกัน
ได้สิ ภรรยาเราคงดีใจที่ได้กินเนื้อควายป่าที่ท่านล่ามาให้อะ
จากนั้นครอบครัวของราชสีห์และสุนัขจิ้งจอกก็ย้ายมาอยู่ใกล้กัน เวลาผ่านไป นางราชสีห์และนางสุนัขจิ้งจอกได้ลูกคนละ2 ตัว ราชสีห์ตัวผู้ให้ความรักเอาใจใส่ครอบครัวของสุนัขจิ้งจอกมาก คอยดูแลปกป้องภรรยาและลูกน้อยของสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างดี
นี่เนื้อกวางสดๆเลยนะ เจ้าทานสิ ป่านเนี้ยสามีเจ้ายังไม่กลับมาเลย เอาให้ลูกๆของเจ้ากินสิ คงหิวกันแย่แล้วละ
ขอบใจมากนะ ท่านก็แบ่งให้ภรรยาท่านบ้างสิ พวกเรากินไม่หมดหรอก
ไม่เป็นไร พวกเจ้ากินกันก่อน เหลือแล้วเราค่อยเอาไปให้ภรรยาเราก็ได้
ทำไมนะ ราชสีห์สามีเราถึงได้รักนางสุนัขจิ้งจอกและลูกของมันมากเหลือเกิน ดูสิ เมียยังไม่ได้กินอะไรแท้ๆ กลับเอาเนื้อพวกนั้นไปให้สุนัขจิ้งจอกกินหมด เฮ้ย อย่างนี้แปลว่านอกใจใช่ไหม ปล่อยไว้ไม่ได้และ ต้องกำจัด
รุ่งเช้าเมื่อราชสีห์และสุนัขจิ้งจอกตัวผู้ออกไปล่าเหยื่อ ราชสีห์ตัวเมียก็คิดที่จะใช้โอกาสนี้ขับไล่ครอบครัวสุนัขจิ้งจอกให้ออกไปอาศัยอยู่ไกลๆจากถ้ำของมัน
เฮ้ยเจ้าสุนัขจิ้งจอก เจ้ารู้บ้างหรือเปล่าว่าการที่ครอบครัวของเจ้ามาอาศัยอยู่ใกล้กับครอบครัวของเรานี้ มันทำให้ครอบครัวของเราลำบากแค่ไหน เจ้าไม่รู้หรอกเหรอ ฉันเนี่ยทนมานานแล้วนะ ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมสามีของฉันถึงต้องทนดูแลครอบครัวของเธออยู่ได้ เป็นภาระจริงๆเลย
ถ้าครอบครัวของเราทำให้ท่านต้องลำบากถึงเพียงนี้ เราก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ต้องขอโทษท่านด้วยละกัน ที่เรารบกวนท่านมานาน พรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางไปอยู่ให้ไกลพวกท่าน ท่านสบายเถอะนะ พี่จ๊ะ เราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะ การที่เราอาศัยใกล้กับครอบครัวราชสีห์นี้ สร้างความลำบากแก่ท่านราชสีห์มากเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
ทำไมเจ้าถึงคิดอย่างนี้เล่า ท่านราชสีห์ไม่คิดอย่างนี้หรอก เขาเต็มใจที่จะดูแลปกป้องเรา เจ้าก็รู้นี่นะ
ท่านราชสีห์อาจจะเต็มใจ แต่ภรรยาของเขานี่สิ เขาคงไม่ยินดีเท่าไหร่นัก ที่เราอาศัยอยู่ใกล้แบบนี้ เมื่อตอนกลางวันนายมาพูดกับน้องให้พวกเราไปอยู่ที่อื่น นางบอกว่าพวกเราทำให้ครอบครัวของนางต้องลำบาก
จริงหรือ เมื่อนางพูดเช่นนี้ เราก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะ พี่เองก็ไม่อยากสร้างความลำบากให้แก่ใครเหมือนกัน พรุ่งนี้เช้าพี่จะพาพวกเจ้าย้ายไปอยู่ที่ท้ายป่าด้านโน้น ตรงนั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์ พี่คิดว่าพวกเราคงอยู่อาศัยที่นั่นกันได้ไม่ลำบากนักหรอก
รุ่งเช้า สุนัขจิ้งจอกตัวผู้พาครอบครัวไปล่ำลากับราชสีห์ก่อนจะออกเดินทางย้ายไปอยู่ที่ท้ายป่า
นาย ข้าอยู่ที่นี่นานแล้ว เราเกรงใจท่านและนางราชสีห์ยิ่งนัก ภรรยาของท่านได้ไล่ภรรยาและลูกของข้าแล้ว เห็นทีข้าต้องไปแล้วล่ะ
อะไรนะ เมียของเราไล่เมียของท่านเหรอ เฮ้ย นางทำอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านเป็นผู้มีพระคุณของเรา ถ้าเราไม่ได้ท่าน เราก็คงไม่มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ ท่านและครอบครัวอยู่ที่นี่ต่อไปเถิด เราจะอธิบายกับภรรยาของเราเอง น้องเอ๋ย เจ้าลำบากใจนักหรือ ที่ครอบครัวสุนัขจิ้งจอกมาอาศัยอยู่ใกล้กับเรา
ใช่จ้ะ ก็พี่ได้แต่ดูแลนางกับลูกๆ เนื้อสดๆก็ให้นางกินก่อน แล้วข้ากับลูกถึงได้กินทีหลัง น้องก็น้อยใจเหมือนกันนะ ฮือฮือฮือถ้าไม่มีครอบครัวของสุนัขจิ้งจอก พี่คงดูแลน้องกับลูกๆดีกว่านี้
น้องเอ๋ย ฟังพี่ก่อนเถิด ที่พี่ต้องดูแลครอบครัวสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างดี ก็เพราะว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นเคยได้ช่วยชีวิตพี่ไว้ หากไม่ได้เขาช่วยไว้ในตอนนั้น วันนี้พี่ก็คงไม่ได้อยู่ดูแลเจ้าอย่างนี้ เขาเป็นผู้มีพระคุณต่อครอบครัวเรา
อ๋อ อย่างนี้เองหรือ น้องต้องขอโทษด้วยที่ทำอะไรโง่เขลาไป
เจ้าคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้วไปขอโทษครอบครัวของสุนัขจิ้งจอกกันเถิด
นางราชสีห์เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ไปขอโทษสุนัขจิ้งจอก ตั้งแต่นั้นมาสัตว์ทั้งหมดก็อยู่กันอย่างกลมเกลียวและเป็นมิตรรักของกันและกันมาโดยตลอด พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศอริยสัจทรงประชุมชาดก ในเมื่อจบอริยสัจภิกษุบางพวกได้เป็นโสดาบัน บางพวกได้เป็นสาธาคามี บางพวกเป็นพระอนาคามี บางพวกได้เป็นพระอรหันต์ สุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ส่วนราชสีห์เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า